นิยายเสียงเรื่อง หัวใจทรนงบทที่ 24 ทำบุญร่วมกัน ภาสกรตื่น6 โมงเช้าอาการไข้ไม่มีแล้ว ก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จ ห้องยี่หวาประตูยังปิดอยู่ คงลงไปข้างล่างกันหมดแล้ว เขาตามลงมาข้างล่าง เจอทุกคนแต่ไม่เจอยี่หวา แปลกมาก วันนี้สร้อยสนตื่นเช้า ภาสกรเดินตามหายี่หวารอบบ้านแต่ไม่เจอ หาใครคะพี่พาด สร้อยสนถามพี่ชายเมื่อเห็นว่าเขาเดินไปเดินมาส่องตรงนั้นตรงนี้ไม่ทักไม่ถามอะไร ยี่หวาไปไหนเหรอสร้อย พี่ไม่เห็นเลย ยี่หวานอนต่อค่ะ ตื่นมาแล้วพร้อมสร้อยแต่ขอนอนต่ออีก2 ชั่วโมง เดี๋ยวสัก9 โมงคงลงมาค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะพี่พาด อ๋อ พี่เข้าใจแล้ว ตกใจนึกว่าเป็นอะไร ปกติยี่หวาจะตื่นเช้ามาก พี่พาดจะกินข้าวก่อนไหมคะสายแล้ว พ่อกับแม่แล้วก็สร้อยกินแล้วค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่รอกินพร้อมยี่หวา สร้อยสนแยกไปเช็คเตาอบและวัตถุดิบที่จะทำขนม เธอเตรียมแป้งไว้แล้ว รอยี่หวามาอบให้ พ่อกับแม่ลงไปรดน้ำผักสวนครัว ภาสกรนั่งทำงานบริเวณนั้น ตาก็คอยมองไปที่บันได รอดูว่า ยี่หวาจะลงมาตอนไหน9 โมงตรงหญิงสาวก็ลงมา ตรงเวลามาก พี่พาดเป็นยังไงบ้างคะ หายแล้วเหรอ กินข้าวกินยาหรือยังคะ ภาสกรที่กำลังนั่งทำงานเพลินตกใจเล็กน้อย อินทวามาเงียบๆตรงนี้มีเขานั่งอยู่คนเดียว สร้อยสนออกไปดูพื้นที่ร้านกาแฟกับภาคภูมิ หายแล้วครับอาการปกติเลยแต่ยังไม่ได้กินข้าว ยาก็ยังไม่ได้กิน เอ้า ทำไมล่ะคะ ไปไปค่ะกินข้าว โธ่เดี๋ยวไข้ก็กลับมาอีกหรอก อินทวาเดินนำหน้าเขาไปในครัว จัดสำรับกับข้าว กินกัน2 คน พี่ว่าพี่หายแล้วนะไม่ต้องกินยาก็ได้ครับ ได้ยังไงคะต้องกินให้ครบ ช่วงนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนกินข้าวแล้วก็กินยาถ้าเป็นไปได้ก็นอนพักก่อนนะคะ อย่าเพิ่งออกไปสวนกุหลาบเลย หยุดสักวัน ปู่ไม่ว่าอะไรหรอกค่ะ วันมะรืนต้องไปจำศีลแล้ว เดี๋ยวจะไปไม่ได้นะคะ ที่วัดยิ่งอากาศเย็น ยี่หว่าพูดแล้วก็พูด แต่ก็สารวน ยกนั่นทำนี่ ไม่นาน กับข้าวก็เต็มโต๊ะ พร้อมยาและแก้วน้ำตั้งไว้ข้างๆภาสกร คนป่วยนั่งกินข้าวไป อมยิ้มไป เหมือนถูกดุ แต่ชอบ นานแล้วที่ไม่มีใครบ่นเขาแบบนี้ รู้ว่าเป็นห่วง แค่นี้เขาก็ดีใจแล้ว ยากับน้ำค่ะพี่พาด เดี๋ยวหลังอาหารเย็นกินอีกทีนะคะ แต่ก่อนนอนไม่ต้องก็ได้ ยี่หวาเก็บถ้วยจานล้าง หลังจากที่กินข้าวกันเสร็จแล้ว ตรงที่นี้ มองเห็นหน้าบ้าน ภาคภูมิกับสร้อยสนพูดคุยกัน ยี่หวาสบายใจ ที่เห็นสองคนพูดคุยกันด้วยดี แรกเลยห่วงเหมือนกัน สร้อยสนไม่ค่อยยอมใคร ติดเอาแต่ใจ แต่ยังดีที่เพื่อนยังฟังเธอบ้าง ยี่หวา พี่ขอยืมโทรศัพท์โทรหาปู่หน่อยได้ไหมครับ พอดีของพี่แบตหมด เมื่อคืนพี่ลืมชาร์จ ได้ค่ะ ยี่หวายื่นโทรศัพท์ของตัวเองให้ภาสกร แล้วไปเตรียมแป้งทำขนมต่อ ภาสกรโทรบอกปู่กฤษเรียบร้อยแล้ว เขาย้ายโน้ตบุ๊กเข้ามานั่งทำงานในห้องครัว ยี่หวาเริ่มตวงแป้งเพื่อทำขนม และง่วนอยู่กับการทำขนมไม่ได้สนใจภาสกรอีกเลย ตรงที่ยี่หวาทำขนม แยกเป็นห้องเล็กๆ ออกไปมีม้าระแนงกั้นเป็นสัดส่วน ชายหนุ่มนั่งทำงานไป มองคนที่กำลังทำขนมไป เพลินดี ยี่หวาอบขนมเรียบร้อย เพิ่งรู้สึกตัวว่าภาสกรนั่งอยู่อีกมุมของห้องครัว พี่พาดนี่ไม่ได้ขึ้นไปนอนพักผ่อนเลยเหรอคะ ยี่หวาหยุดพักหลังเอาขนมชุดที่สองเข้าเตาอบ เปล่าครับ รู้สึกว่าสบายตัวแล้ว เลยนั่งทำงานต่อ ตรงนี้ลมเย็นจังเลย หอมกุหลาบด้วย น้ำค่ะพี่พาด งั้นเดี๋ยวรอชิมขนมที่ยี่หวาทำนะคะ อีกแป๊บเดียวค่ะ ถ้าอร่อยยี่หวาจะทำวางขายที่ร้านกาแฟ ดีครับ ขอให้ขายดิบขายดี พี่ว่าต้องอร่อยทุกอย่างแน่ๆ ขอบคุณค่ะพี่พาด ยี่หวามีทำขนมอีกอย่าง พี่พาดช่วยถ่ายวิดีโอให้ยี่หวาหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวยี่หวาตัดต่อเอง ด้วยความเต็มใจครับ เริ่มเลยไหม พี่ทำงานเสร็จแล้ว ภาสกรลุกขึ้นทันที เขารอเวลานี้มานานแล้ว อยากช่วยแต่ไม่รู้จะทำอะไร เพราะเขาก็ทำขนมไม่เป็น ภาสกรถ่ายวิดีโอให้ยี่หวา ตั้งแต่เริ่ม กระทั่งขนมอบเรียบร้อย คลิปสุดท้ายเป็นคลิปที่ทั้งสองคนลองชิมขนมและดื่มกาแฟด้วยกัน ยี่หวาขอให้ภาสกรถ่ายให้เธอคนเดียว และถ่ายคู่กันอีกคลิป ขอบคุณนะคะพี่พาด ปกติถ้าไม่มีสร้อย ยี่หวาจะตั้งกล้องถ่ายเอง ถ้าพี่ภูมิว่าง ก็จะเป็นพี่ภูมิถ่ายให้ วันหลังถ้าต้องการตากล้องบอกพี่ได้เลยนะ สนุกดีพี่ชอบ เดี๋ยวยี่หว่าขอดูคลิปนี้ก่อนนะคะ แต่ดูแล้วน่าจะใช้ได้ สงสัยต่อไปต้องใช้บริการพิพาทอีกแน่ๆเลยค่ะ เตรียมตัวเหนื่อยได้เลย ยี่หวาอบขนมเสร็จก่อนมื้อกลางวัน ทุกคนพร้อมกันที่โต๊ะอาหาร กับข้าวทุกมื้อแม่กลอยจะเป็นคนทำ อร่อยถูกปากทุกคนมาก บ่ายๆยี่หวาเสิร์ฟขนมและกาแฟอีกรอบ ทุกคนชมว่าขนมของเธออร่อย คนทำยิ้มแก้มปริ รู้สึกมั่นใจที่จะทำวางขายที่ร้านกาแฟ ยี่หวาขนมอร่อยมาก ขายได้เลยนะ ภาคภูมิหยิบแล้วหยิบอีก ถูกใจเขามาก ที่พี่ภูมิชอบหยิบบ่อยๆนั่นสร้อยเป็นคนทำค่ะ ยี่หวาแค่อบ ส่วนอีกอันยี่หวาเป็นคนทำ เดี๋ยวจะฝากไปให้คุณอาด้วยนะคะ อร่อยทั้งสองอย่างเลย แม่พี่ชอบ ขอไปฝากปู่กับย่าด้วยได้ไหม ภาคภูมิชอบที่สุด ชมไม่ขาดปาก เดี๋ยวยี่หวากับสร้อยแพ็คให้ค่ะ สงสัยเราต้องทำขนมเลี้ยงพี่ภูมิทุกวันแล้วมั้ง พี่ยอมเป็นหนูทดลอง เห็นว่าทำได้หลายอย่างเลยใช่ไหมยี่หวาสร้อยสน ใช่ค่ะ ยี่หวาคุยกับสร้อย เราตกลงกันว่าจะทำวางขายในร้านกาแฟด้วย นี่ผมอิจฉาพี่พาดเลยนะครับ อยู่บ้านนี้ได้กินแต่ของอร่อย ทั้งอาหารแล้วก็ขนม ภาคภูมิหันมาคุยกับภาสกร พี่ภูมิไม่ต้องอิจฉาพี่พาดหรอกค่ะ พี่ก็มาดูงานทุกวัน ยี่หว่าเลี้ยงเอง ไม่เป็นไรหรอกค่ะ วันหลังก็มาแต่เช้าจะได้กินข้าวด้วยกัน เย็นก็กินข้าวก่อนถึงกลับบ้าน ย่าจะได้ไม่ต้องทำกับข้าวรอ ยี่หว่าพูดแล้วนะ ห้ามกลับคำ ภาคภูมิตาเป็นประกาย พี่ภูมิ วันพระยี่หว่าจะไปถือศีล มีอะไรก็บอกสร้อยนะคะ ไปแค่คืนเดียว ไปอีกแล้วเหรอยี่หวา เดี๋ยวก็ได้งานเพิ่มมาอีกหรอก ไม่ต้องเปิดรับแล้วนะ วิญญาณอะพักบ้าง ขอบคุณนะคะพี่ภูมิ ภาคภูมิรุ่นเดียวกับพี่ชายเธอ แต่ทำตัวเหมือนเป็นพี่ชายแท้ๆ หลังอาหารค่ำ ภาสกรอยากเห็นฝีมือการถ่ายทำวิดีโอของตัวเอง อินทวาขอตัวอาบน้ำก่อน ทุกคนแยกย้ายกันไปทำธุระส่วนตัว และมาเจอกันที่ห้องสารพัดประโยชน์ที่สามารถนั่งทำงานและทำอาหาร กินยามดึกได้ สร้อย พี่ภูมิไลน์มาบอกว่าคุณอาทั้งสองชอบขนมของเรามาก ฝากขอบใจมาด้วย ดีจังเลย สร้อยแพ็คให้ยี่หวาเตรียมไปวัดพรุ่งนี้แล้วนะ ดีงามได้บุญร่วมกัน พี่พาดคะ เสร็จแล้วค่ะ ลองดูหน่อย ยี่หวาว่ามันสุดยอดมากเลย มือพี่พาดนิ่งมาก ภาพสวยมากค่ะ ดูเป็นมืออาชีพที่สุด ทั้งสามคนตั้งใจนั่งดูวิดีโอที่ยี่หวาตัดต่อตั้งแต่เริ่มเตรียมวัตถุดิบ ส่วนผสมวิธีทำ ทุกขั้นตอนภาสกรเก็บหมด ในคลิปมีกุหลาบอยู่ด้วยตลอดเวลา เป็นวิดีโอที่สวยมาก ทำไมคลิปสุดท้ายไม่มีที่เราชิมขนมกันด้วยล่ะครับ ยี่หวา ยี่หวากลัวว่าพี่พาจะไม่เป็นการส่วนตัวค่ะ เลยไม่ได้เอาคลิปนั้นลง เพิ่มเลยครับ เป็นคลิปจบที่สมบูรณ์มาก พี่ไม่มีปัญหา อินทวาตัดต่อใหม่ เพิ่มคลิปที่เธอนั่งดื่มกาแฟ ชิมขนมปังกับภาสกรลงไป ทำให้คลิปดูสมบูรณ์มากกว่าเดิม พี่ชอบจังเลย เป็นคลิปที่ดีมากๆ ยี่หวาตัดต่อเก่ง พี่ว่าปักหมุดไว้เลยดีนะ ทุกคนเข้ามาก็จะได้เห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรก ภาสกรวนดูคลิปที่เขาถ่ายเองกับมือ ด้วยใบหน้าที่เปื้อนไปด้วยรอยยิ้ม พี่พาดไม่มีปัญหาแน่นะคะ สร้อยสนถามพี่ชาย อาการของพี่ชายเธอที่กำลังตกอยู่ในความรัก สร้อยเหมือนเห็นหนุ่มน้อยอยู่ในร่างของภาสกร เธอคิดไว้ไม่มีผิด ตั้งแต่วันแรกที่พี่ชายเธอเจอยี่หวา สร้อยสนสังเกตว่า สายตาของเขาไม่เหมือนเดิม เธอไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องความรัก แต่ไม่ว่าจะเป็นกิริยาท่าทางคำพูดคำจา ใครสังเกตก็จะรู้ และสร้อยสนก็เชื่อว่า ปู่ ย่า พ่อแม่ รวมถึงพี่ภูมิก็ต้องรู้ ว่าแต่เพื่อนของเธอนี่แหละ ที่ยังไม่รู้สึกตัว พี่จะมีปัญหาอะไรสร้อยสน ก็เผื่อมีสาวๆของพี่มาเห็นนะสิคะ ในวิดีโอยี่หวาสวยมาก พี่พาดก็ดูอบอุ่นเป็นแนวครอบครัว แถมท้ายคลิปหวานมาก ไม่หรอก ยี่หวาไม่ต้องกลัว และคิดมากนะ พี่โสด หน้าตาและท่าทางของภาสกรจริงจังเหมือนคำพูดของเขา อินทวาไม่พูดอะไร ทำได้เพียงยิ้มเฉยๆ เธอตั้งเวลาปล่อยวิดีโอ เรียบร้อยแล้วค่ะ รอชมพรุ่งนี้นะคะ พี่พาดเก็บกระเป๋าแล้วใช่ไหมคะ ที่จะไปวัดพรุ่งนี้ ยังครับ พี่ไม่รู้ว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้าง รบกวนยี่หว่าไปดูให้พี่หน่อยได้ไหม พี่พาดนี่อะไรกัน พรุ่งนี้จะไปแล้ว นี่ดีนะคะที่ยี่หวาถาม สร้อยสนบ่นพี่ชาย ไปค่ะ เดี๋ยวยี่หวาไปดูให้ อินทวาลุกเดินนำหน้าภาสกรไปที่ห้องของเขา โดยมี สร้อยสนกับภาสกรเดินตามหลังไปติดๆ อินทวาเตรียมเสื้อผ้าชุดขาว ผ้าห่ม ของใช้ ลงในกระเป๋าขนาดย่อม มุ้งครอบเตรียมไว้แล้วข้างล่าง เรียบร้อยแล้วค่ะ คราวหน้าถ้าพี่พาจะไปถือศีลก็จัดตามนี้เลยนะคะ ไม่ยาก ไปสร้อยไปนอนเถอะ ยี่หว่าง่วงแล้ว สองสาวกลับห้องไปแล้ว ภาสกรล้างหน้าแปรงฟัน กินยาแก้ไข้กันไว้เผื่อกลับมาไข้อีก แอบขัดใจยี่หวา ถ้าเขามีไข้ มีหวังไม่ได้ไปถือศีลที่วัดด้วยกันแน่ๆ ยี่หวาเก็บกระเป๋าได้เรียบร้อยมาก พับเก็บแป๊บเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาวางเตรียมไว้บนเตียง ก็ไปนอนอยู่ในกระเป๋าแล้ว จริงๆเขาก็ทำเองได้ แต่แกล้งทำเป็นเก็บไม่ถูก และรู้ว่าสร้อยสนเริ่มสงสัยกับพฤติกรรมของเขาแล้ว ยี่หวา เหมือนย้อนอดีต ปู่ย่าพ่อแม่ ถือศีลครั้งนี้ เธอไม่ได้มาลำพัง มีภาสกรมาเพิ่ม หญิงสาวรู้สึกแปลกๆ ปู่กับย่าเปลี่ยนใจไม่อยู่ด้วย อากาศเย็นไม่เหมาะกับคนสูงอายุ ปู่ไม่อยากทิ้งย่าอยู่บ้านคนเดียว กลายเป็นเหลือเธอกับภาสกรเพียงสองคน ทุกคนกลับกันหมดแล้ว รวมถึงชาวบ้านที่มาทำบุญที่วัด เหลือเพียงคนที่มาถือศีล หลวงพ่อที่วัด มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย มาจากต่างหมู่บ้าน มาจากต่างอำเภอ จากตัวจังหวัด รวมๆเกือบ20 คน ศาลาวัดที่ค่อนข้างปลอดภัย ถึงแม้จะเป็นศาลาโล่ง รอบศาลามีเหล็กดัด แข็งแรง ล้อมรอบ แบ่งฝั่งนอนชายหญิงชัดเจน 2 ทุ่ม หลวงพ่อนำผู้ที่มาถือศีลสวดมนต์นั่งสมาธิ ภาสกรเลือกที่จะนั่งข้างๆยี่หวา หลังกรวดน้ำแล้ว หลวงพ่ออยู่พูดคุยกับผู้ที่มาถือศีลสักพัก ไม่นานท่านก็ขอตัวไปพักผ่อน ยี่หวานั่งมองภาสกรกางมุ้งครอบ เขาทำได้ เธอสบายใจ หันกลับมาเตรียมที่นอนของตัวเอง พรุ่งนี้ต้องตื่นตี 4เพื่อลุกมาสวดมนต์ การที่มาอยู่วัดทำให้อินทวาสบายใจ ปล่อยวาง กับเรื่องของอินนาทีที่วนเวียนอยู่ในใจเธอ บรรยากาศบนศาลาเงียบ บางคนอ่านหนังสือสวดมนต์ บางคนนั่งนิ่งๆ บางคนเลือกที่จะนั่งสมาธิต่อ อินทวาก็เช่นกัน เธอเลือกที่จะนั่งสมาธิต่อ รู้สึกว่ามีบางอย่างอยากสื่อสารกับเธอ แต่นึกได้ว่า หลวงพ่อกับปู่ก็สั่งนักสั่งหนา ว่าอย่าเพิ่งเปิดรับอะไรทั้งนั้น เธอเพียงแค่อยากให้ใจสงบแค่นั้นเอง แต่เมื่อนึกถึงคำของหลวงพ่อกับปู่บอก หญิงสาวเปลี่ยนเป็นไปหาหนังสือธรรมะมาอ่าน ใจก็ยังไม่นิ่ง อ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลย อินทวาเปลี่ยนใจ กลับมานั่งสมาธิเหมือนเดิม ภาสกรลอบสังเกตกิริยาอาการของอินทวา เขารู้ว่าหญิงสาวกังวลใจเรื่องของพี่ชาย เป็นห่วงพ่อกับแม่ ภาสกรนั่งอ่านหนังสือ แต่ก็คอยมองอินทวาตลอดเวลา ดูเหมือนว่ายี่หวาจะนิ่งไป เขาถอนหายใจ ลักษณะแบบนี้คงสบายใจแล้ว ยี่หวานั่งสมาธิตั้งแต่2 ทุ่ม เกือบเที่ยงคืนแล้ว ยังไม่ออกจากสมาธิเลย มีอีก 5-6 คนที่ยังคงทำเหมือนอินทวา บางคนก็นอนพักผ่อนแล้ว เขายังคอยเฝ้ามองยี่หวาอยู่ตลอดเวลา เที่ยงคืนตรงยี่หวาขยับตัว กราบพระแล้วล้มตัวลงนอน เห็นแบบนั้น ภาสกร ล้มตัวลงนอนบ้างเหมือนกัน ระหว่างที่อยู่วัดตั้งแต่วันไปจนกระทั่งออกจากศีล ยี่หวากับภาสกรไม่ได้พูดคุยกันเลย เช่นเดียวกับผู้ที่มาถือศีลคนอื่นๆ เพราะหลวงพ่อสั่งห้ามไว้ ทุกคนปฏิบัติจนกลายเป็นเรื่องปกติ ภาสกรและอินทวาเข้าไปกราบหลวงพ่อ หลังจากที่ท่านว่างแล้ว มีลูกศิษย์และชาวบ้านที่นับถือท่านเข้าไปพูดคุยกับท่านมากมาย ยี่หวากราบลาเจ้าค่ะหลวงพ่อ ทำดีแล้วนะโยมยี่หวา ทำให้ได้แบบเมื่อคืน มองให้เป็นแล้วเราจะมีความสุข เจ้าค่ะหลวงพ่อ ยี่หวาจะพยายามรักษาระดับไว้ โยม เหนื่อยหน่อยนะ กับทุกอย่าง โดยเฉพาะกับเรื่องที่มุ่งมั่น ได้มาพบกันแล้วก็รักษากันไว้ให้ดี ครับหลวงพ่อ ผมกราบลา มีเพียงเขากับหลวงพ่อเท่านั้นที่เข้าใจในสิ่งที่สนทนากัน ถ้าว่างก็มากันอีกนะ ทำบุญด้วยกันบ่อยๆ จะดีกับชีวิตเราและครอบครัว ที่จะสร้างจะทำให้รีบทำเลยนะโยมภาสกร ให้เสร็จภายใน 2-3 เดือนนี้ยิ่งดี ภาสกรไม่ตกใจ กลับดีใจเสียอีก ที่หลวงพ่อท่านแนะนำ เขาไม่รู้หรอกว่าหลวงพ่อรู้ได้ยังไงว่าเขาคิดจะทำอะไร ทั้งที่เพิ่งเจอกัน และเขาต้องเร่งทำ หลวงพ่ออาจเห็นเหมือนที่เขาเห็น ไม่งั้นท่านไม่พูดแบบนี้กับเขาแน่ๆ พี่พาดคะ อยากกลับบ้านเลยไหมคะ ยี่หวามีอะไรหรือเปล่าครับ บอกพี่ได้เลยนะ ไปบ้านปู่ไหมคะ ยี่หวาอยากไปกินข้าวเย็นบ้านปู่กับย่า ได้ครับ ไปกันเลย ยี่หวาไลน์บอกแม่กับสร้อยแล้วนะคะ ว่าจะแวะไปบ้านปู่ ยี่หวา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้รู้ไว้นะว่าพี่ยินดีช่วยเหลือทุกอย่าง และพี่จะไม่ยอมให้ยี่หวาทุกข์และสะเทือนใจเด็ดขาด ไม่ว่าเรื่องอะไร ทำวันนี้ให้ดีที่สุด อย่างน้อย ยี่หวายังมีสร้อยสนมีพี่ ปู่ย่า พ่อกับแม่ก็ยังต้องดูแลท่าน ทำใจให้สบายนะ ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องกลัวด้วย ยี่หวาของพี่เก่งอยู่แล้ว ภาสกรใช้มืออีกข้างของเขาลูบหัวยี่หวา นั่นทำให้หญิงสาวน้ำตาคลอ นอกจากปู่กับย่าพ่อแม่แล้ว ก็มีภาสกรที่ลูบหัวเธอแบบนี้ ทำให้เกิดความรู้สึกบางอย่างที่ไม่คุ้นเคย เกิดขึ้นในใจ อบอุ่น มั่นคง และปลอดภัย เธอรู้สึกแบบนั้นจริงๆ